สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้หนูก็เอาทุเรียนมายั่วหลายๆคนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะ ที่ ที่หากินยากๆนะคะ แล้วก็ราคาแพงๆเนาะ วันนี้หนูก็ไปซื้อมาในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาทนะคะ ก็ประมาณ หก กิโลได้นะคะ โลละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ ต่อกิโลนะ อืม มันงวดนี้หนูซื้อมาคือมันดูแล้วเนื้อมันไม่ดีอยู่หนึ่งลูกนะคะ มัน เพราะมันเป็นลูกเล็กนะ คือทั้งสามลูกเนี่ย หนูซื้อมาสามลูกนะคะ เลือกเองทุกลูกเลย ไม่ได้ให้พ่อค้าเลือกให้นะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนเรื่องมากนะ ถ้าร้านไหนที่ไม่ให้หนูเลือกเนี่ย คือหนูจะไม่ซื้อเลยนะคะ คือหนูเลือกเอง แล้วหนูก็ไปว่าเฮียเขาไม่ได้เนาะ เพราะว่าหนูเลือกมาเองแล้วมันอ่อนลูกนึง แต่เขาก็ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้หนูนะคะ เขาก็ผ่ามาให้เนาะ แกะมาให้ อืม หนูก็มันกินไม่ได้ หนูก็คงต้องทิ้งนะ เพราะว่ารสชาติมันไม่มีนะ มันเป็นทุเรียนอ่อนนะคะ เมื่อวันก่อนหนูซื้อไปสามลูกเหมือนกันนะคะ อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เป๊ะๆเลยนะคะ เฮียเขาลดให้กี่บาท ลดให้สี่บาทเหมือนกันเนี่ยแหละ เศษมันประมาณสี่บาทนะคะ หนูก็เลยขอเขาลด เขาก็เลยลดให้นะ ก็ซื้อสามลูกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นลูกใหญ่ หนูก็ซื้อไปให้พ่อลูกหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกสองลูกเนี่ยตัวเองก็เอามาเก็บแช่ตู้ไว้กินนะคะ เมื่อวานก็ซื้ออีกลูกหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือหนูไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ คลิปนี้ก็เลย <laughs> เอามาให้ดูนิดนึงนะคะ สำหรับใครท่านใดที่หากินยากๆในต่างประเทศเนาะ ราคามันแพงนะคะ มันไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าบางทีแบบของเขาไปลงร้านค้าไปลงก็คนไทยก็ไปแย่งกันซื้อนะคะ แบบซื้อไม่ทันอะไรกันบ้างนะคะ หนูเห็นแค่สองเม็ดเล็กๆอ่ะ พันกว่าบาท คือราคามันสูงมากนะคะ ก็เลย <laughs> วันนี้นึกว่า เอ้ย เอาทุเรียนมาลงคลิปหน่อยดีกว่า ปกติหนูไม่เคยกินทุเรียนลงคลิปนะคะ และอีกอย่างหนูเพิ่งทำคลิปได้ไม่นานเนาะ ก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะ เว้นระยะไปนานเลยนะ คลิปนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ นิดนึงนะ อืม ก็รสชาติก็ดีอยู่นะคะ ดีอยู่สองลูกนะคะ คือไม่ ไม่เละไม่เน่าเนาะ แล้วก็ไม่แข็งนะ หนูชอบแบบเนื้อนิ่มแต่ไม่เละไม่เน่านะคะ คือไม่กินเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ จะกินเนื้อนิ่มเลยนะคะ ก็รสชาติหวานเนาะ